ทุกคนวันนี้เฟมก็มี item ที่ขาดไม่ได้มาบอกต่อ นี่เลยค่ะ แป้งพัฟเจ้านาง เฟมใช้เป็นเบอร์ C สอง หนึ่ง ผิวขาวเหลือง packaging คือน่ารักมาก น้องมี สอง ชั้นแยกชั้นพัฟกับชั้นแป้ง ใช้งานสะดวกสุดๆ อย่างวันนี้งานผิวเฟมก็ลงเป็นรองพื้นเจ้านางกับแป้งพัฟเจ้านางตัวนี้เลย ตามด้วยลิปเจ้านางสีจันวาด แค่เนี้ยก็พร้อมลุย บอกเลยว่าหน้าฉ่ำทั้งวันคุมมันได้ดีสุดๆ ไม่ว่าจะทำกี่กิจกรรมเฟมก็ไม่ลืมที่จะพกน้องไปทุกที่เลยค่ะ ด้วยความที่น้องเขาเป็นแบรนด์ไทยเลยตอบโจทย์ผิวคนไทยกับสภาพอากาศบ้านเราได้ดีมาก ไม่ drop ระหว่างวันหน้าไม่มันหน้าไม่เยิ้ม แถมไม่ติดแมสด้วยนะ ชอบตรงเนี้ยเจ๋งสุดๆ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะ น้องเกลี่ยง่ายไม่อุดตัน อีกทั้งยังกันน้ำกันเหงื่อ พร้อมทั้งปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ว่ายน้ำเสร็จหน้ายังแน่นอยู่เลยอะปังไม่ไหวนะ ของดีขนาดนี้เราก็อยากบอกต่อ น้องมีทั้งหมด สี่ เฉดสี สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะ อยากให้ทุกคนไปลองกันนะ